ทุกคนเดี๋ยวให้ดูยอดดอยที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะ นู่นทุกคนใครเห็นบ้างบนยอดพระธาตุอยู่บนนู้นเลยนะ พระธาตุจะเห็นด้านบนสุดนะ เราลงมาด้านล่างแล้วนะตอนนี้นะ ด้านล่างแล้วก็เอ้ยระวังโค้งนะ นี่นะโค้งแบบแรงมากทุกคนหักศอกแบบเยอะมาก ตอนนี้คนขับก็สีหน้าไม่ค่อยโอเคแล้วนะจะกลับบ้านอย่างเดียวแล้วนะทุกคน
มากลับบ้าน
น้องอยากกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวไม่เป็นไรจะหมดจะหมดทางแล้วจะหมดทางลงควรแล้ว
งานทางกลับบ้านกูเลยกูไม่ไปกับมึงแล้ว
ยังอีกกิโลจอย ปั๊ม
สิบเอ็ดโล ถึงปั๊มละ
ไปไป
นี่จะลงลงที่ราบแล้วคราวนี้
อืมเอาไม้เลยมึงอยากใจมึงกลับเองเลยกูนั่งอย่างเดียวก็ได้ กูไม่เอากับมึงแล้ว
ได้ได้ โอเค
กูยอม
โอเค
กูขอยอมแพ
ขับเองเดี๋ยวพ้รุ่งนี้จะขับเอง เพราะเราก็เป็นสี่เลนแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันทางลงดอยแบบนี้ ใช่ไหมทุกคน
มึงหาลู่ทางเข้าเมืองเชียงใหม่ให้กูด้วย
เขียวเลย
โอเคนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ
อยากกลับบ้าน
นี่นะวิวนะ